ตอนนี้เราอยู่กันในเมืองเพรสเซนวิลนะครับ เราลืมไปหนึ่งครอบครัวนะฮะ นั่นก็คือครอบครัวดีเมอร์นั่นเอง แต่ย้อนกลับไปดูตอนที่เราอัดคลิปเจ้าดอน บ้านคาเรนเต้ เราไม่เจอบ้านของดรีมเมอร์ได้อย่างไรกัน หรือว่าเป็นเพราะเรา reset เมืองแล้ว บ้านดรีมเมอร์เลยผุดขึ้นมาได้ เฮ้ย งงมากเลยนะจ๊ะ โอเคครับผม มาดูกันครับว่าครอบครัวดรีมเมอร์มีใครบ้าง คนแรกเลยนะครับผม ดาเรนดรีมเมอร์นักคิด เติร์กดรีมเมอร์เด็กที่รู้จักวางแผนอนาคตมาอ่านรายละเอียดของบ้านหลังนี้กันนะครับผม ดาเรนกำลังไล่ตามความฝันใฝ่ที่จะเป็นศิลปินในขณะที่เติร์กลูกชายลูกชายวะลูกชายสนใจหนังสือ ดาเรนค้นพบแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ของเขาจะดีพอที่จะเอาชนะความรักของคาซันดาได้หรือเปล่า อ้าวไอ้ดาเรน เอ็งเป็นอะไรกับคาซันดาจะพิชิตใจคาซันดาอย่างนั้นเหรอเข้ากันเลย ครอบครัว ดรีมเมอร์ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านของครอบครัวดรีมเมอร์แล้วเรียบร้อยนะฮะ ว้าว เออ แล้วตอนแรกบ้านมันหายไปไหนนะครับ คือเราขึ้นคลิปให้ดูเลยนะว่าตอนแรกบ้านดรีมเมอร์ไม่อยู่จริงๆ ไม่มีครอบครัวอยู่ เออ งงมากนะครับ ถ้าเราไม่ reset บ้านก็คงไม่รู้นะว่าบ้านดรีมเมอร์อยู่ อยู่ซอยเดียวกับบ้านดอนกับคาเรนเต้นะใช่ปะ เออ นะ มาเข้ามารีวิวบ้านกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่เข้ามาเจอห้องรับแขกนะครับผม มีเครื่องเกมด้วย โอ้โห ทันสมัยเอาเรื่องนะ นะครับ ไปห้องไหนก่อนดี อ่ะ มาห้องนี้ก่อนแล้วกัน นี่คือห้องห้องนอนของเติร์กเหรอ นอนชั้นหนึ่งเหรอลูก อุ้ยผ้าม่านสวยนะ อ่ะ ทะลุออกมาเป็นห้องน้ำ ว้าว ห้องน้ำในตัวนะครับ ออกมาปุ๊บ อ่า มีสองประตูห้องน้ำนะครับ มีลูกดอกให้ปลาด้วย โอ้โล่งนะตรงนี้ อะไรอะ เอายังไม่ได้จ่ายบิลเหรอ โอ้โห เยอะแยะหมด อันนี้เป็นห้องครัวนะครับ อุ้ยทำไม บิลเต็มบ้านเลยอะ ทำไมดาเรน เขาชื่อดาเรนหรือคาเรน เออ เดี๋ยวค่อยอ่านกันนะครับ เรียกดาเรนไปก่อนแล้วกัน ทำไมคุณพ่อไม่ไม่ไอ้นี่วะ จ่ายค่าไฟ โอเค ด้านหลังบ้านนะครับ มีโต๊ะนั่งดูวิวข้างหลังนะครับ อุ้ย เพิ่งเห็น มีหลุมศพด้วยครับทุกคน อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นของใครนะ มีคอมเล่นตรงนี้ด้วยมาขึ้นชั้นสองกันเลยแล้วกันครับ ปึ๊บ เดินขึ้นมา อุ้ยแต่งสวยนะ เฮ้ย เป็นโซนเหมือนงานอดิเรกเลยนะครับ อ่ะ มีบิลอีกแล้ว เออ คือที่เขาบอกว่าดาเรนอยากจะเป็นศิลปินอย่างนั้นเหรอ เออ มีวาดรูป มีอะไรตรงนี้นะครับ ทำไมบิลเต็มไปหมดเลยวะ อันนี้บ้าน อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของดาเรน อ่า สวยงามนะครับ เป็นโทนมืดๆนะ พื้นสีน้ำเงิน ตู้สีน้ำเงิน และบ้านของ Dreamer นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า เขาเป็นอย่างไร อุ้ยพี่เข้ามาแล้ว มาดูกันนายคือใครกันแน่ คนนี้ชื่อดาเรนใช่ไหมดอเด็กเนาะ ดาเรนดรีมเมอร์ อ่าความสัมพันธ์อืมเป็นชู้กับคาซันด้าอย่างนั้นเหรอหรือว่าในคลิปนั้น <laughs> ที่ไอดอนหนีงานแต่งคาซันด้าก็เลยมาปันใจให้กับดาเรน เออมีความเป็นไปได้นะมาดูแผนผังครอบครัวกันหน่อยดีกว่าในแคปผมอ่ะดาเรนดีเมอร์สืบตระกูลมาจาก เดไลล่าและ ดาจิสดีเมอร์อ่าดีเมอร์อยู่ทางซ้ายเนาะคนนี้ดาเชียดีเมอร์คนนี้ดาวมาดีเมอร์ เออนะทำไม มันดำปิดปีขนาดนี้เนาะ เขาตุยแล้วไงแต่ว่ามันดำไปเปล่าวะฝั่งนี้อ่าดารองอ๋อ คุณเดเรราสืบมาจากดารองนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนี่ดาเรนก็เติบโตมา มาดูของน้องเติร์กดีกว่าน่านี่ไงเขาต้องมีแม่สิดารีนดีเมอร์เสียไปแล้วนะครับ ดารีนสืบตระกูลมาจากมาริอาน่ามัตลาปิน อ๋อกับโอมามัตลาปินนั่นเองน้องเติร์กก็เลย อยู่กับคุณพ่อสองคนนั่นเองนะครับและคุณพ่อกำลังหาแม่ใหม่ให้ละสิทำงานอะไรนะอ้าว ดาเรนว่างงานอยู่นะครับเนี่ย ว่างงานอยู่นะ มาดู Simology กันนะครับเป็นไงบ้างชื่อเสียงก็ลำแย่นะครับนาราศีอะไรเนี่ย ราศีเมษมาดูชีวประวัติของดาเรนกันละกันนะจ๊ะดาเรนคิดถึงภรรยาที่เสียชีวิตอยู่เสมอเขาจะสามารถมีรักใหม่ได้หรือไม่อ่าจะพิชิตใจคาซันด้าอย่างนั้นเหรอมาดูความทรงจำนะครับของดาเรนนะครับว่าเป็นมาอย่างไรกันบ้างเริ่มแรกเลยถูกเดไลล่านะครับคุณแม่ฝึกให้นั่งกระโถนเติบโตขึ้นมาอย่างดีใช่หรือไม่ได้เกรด A ว้าวเจอดารีนแล้วก็จุ๊บดารีน เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดไลล่าคุณแม่เสียชีวิตนะครับโตขึ้นมาอย่างดีตกหลุมรักดารีนด้วยกันแล้วก็ได้งานนะครับทำงานอะไรอะ ธุรกิจหรอ วิเหมือนป้าเข้ามาทำไมเนี่ย แล้วก็มั่นกับดารีนนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นไปตอนแรกผมทำธุรกิจอย่างดีนะ แต่งกับดารีนเรียบร้อยนะครับ และคุณพ่อก็เสียชีวิตเนาะเอาถูกลดขั้น วูฮูกับดารีนปุ๊บเติร์กถือกำเนิดเลยนะครับได้เลื่อนขั้นมาตอนแรกก็ทำงานดีนะ นี่น้องเติร์กเติบโตขึ้นมานะครับ และดารีนก็เสียชีวิตนะครับเติร์กได้เกรดดีวิ พอคุณแม่เสีย ลูกการเรียนตกต่ำนะครับแล้วก็ออกจากงานมาเลย แล้วก็เลี้ยงเติร์กให้โตขึ้นมาอย่างไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็ไปตกหลุมรักคาซันด้า นี่ จริงๆเลยนะเนี่ย เอ็งรักคาซันด้าขนาดนั้นเลยเหรอ ในนี้มีอะไรไหม มีอันนี้เนาะโอเคครับมามาดูของลูกชายครับเติร์กดิมเมอร์เป็นเพื่อนกับใครบ้าง อืมดาเรนเป็นพ่อโอเคลิลิทเพเซนอ่ะจำได้แล้ว จำได้แล้วนะครับครเพเซน เติร์ก เป็นแฟนกับริริทนั่นเองนะจ๊ะนี่ความหลงใหลแล้วก็เป็นแฟนกันแล้วเป็นนักเรียนโรงเรียนรัฐบาลเกรด A ลบก็ดีขึ้นมาจากตอนแรกนะตอนแรกเกรดไปดีเลยเหรออันนี้ A ลบอยู่นะครับผม Simology มาดูความทรงจำกันครับหัดเดินจากดารีน ดาเรน มีดารีนกับดาเรน เออเนาะเติบโตขึ้นมาอย่างดีนะครับตอนแรกแล้วก็เนี่ยพอคุณแม่ตุยนะ น้องก็เลยโตไม่ดีเลยนะครับ เป็นเพื่อนกับลิลิธมีจูบแรกกันนะครับนี่จูบกับลิลิธแล้วก็แอบหนีนอกบ้านกับลิลิธเป็นแฟนแล้วก็เล้าโลมกัน นะครับก็เป็น วัยเด็กเนาะเออ มาดูชีวประวัตินะครับน้อง แม้ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างลำบากโดยไม่มีแม่เติร์กก็ได้พยายามทำทุกอย่างในชีวิตให้ดีที่สุดนะครับผมเติร์กเก่งมากลูกอะไรเนี่ยดูมุมขวาครับยากที่จะจำเติร์กได้เมื่อเขาแต่งหน้าแล้วแต่เติร์กก็เจริญจรัสบนเวทีในฐานะเจ้าชายในละครของโรงเรียนเรื่องซิมเรราบรรดาครอบครัวและเพื่อนๆต่างภูมิใจส่งการแสดงความยินดีเติร์กได้ไปสองร้อยสิบห้าเหรียญโค้งหน่อยว้าวเก่งมากเติร์ก มีอะไรไหมในกระเป๋าน้องไม่มีนะครับเฮ้ยเราอยากจะมาดูว่าอัลบั้มรูปบ้านนี้เป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน อันนี้จะเป็นรารีนปะ กับดาเรนอุ้ยไปปิกนิกกันหนอน่ารักนะ แล้วก็มีลูกตัวน้อยนะครับทำไมในรูปตัวดำจังอ้าว แล้วก็ตุยนะครับตุยตอนลูกโตเลยนะผมว่าแล้วก็ อ๋อที่เขาบอกว่ามันอยากเป็นศิลปินอะ แล้วก็ไปพบรักกับคาซาน่าที่ร้าน สะดวกซื้อนะครับร้านค้านะว้าว เดี๋ยวนะมีตังค์เท่าไหร่โอ้โหมีอยู่พันหนึ่งค่าไฟเท่าไหร่เนี่ยโอ้ถ้าเกิดเราจ่ายหมดนี่อ่ะเอาเดี๋ยวลูกเรียนอยู่นี่มา จ่ายก่อนไหมเดี๋ยวโดนยึดของ เติร์กพาเพื่อนมาที่บ้านวันนี้พาเอ่ออะไรเนี่ยใครวะเนี่ยเอลิซาเบธนะครับ มีกี่อันนะคือเรามีตังค์จ่ายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจ่ายก่อนครับ มีข้างบนอีกอันหนึ่งอ่ะ โอ้เนี่ยเหรอที่เขาบอกว่าศิลปินไส้แห้งเงี้ยเหรอ คือดาดาเรนเขาอยากจะเป็นศิลปินนะนะ แต่ว่าหิวอ่ะเดี๋ยวทำข้าวกินก่อนแล้วกันทำเป็นไหมนี่ เออไม่มีทักษะโอ้โหไม่มีใครเขาเป็นชายหนุ่มกันนะครับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว อ่ะเดี๋ยวเสิร์ฟอาหารแซนด์วิชเนื้อกลางวันให้กินนะครับและ หลุมศพด้านหลังน่าจะเป็นของดารีนนั่นเองเนาะ โอ้ มาวางไว้แบบหลอนๆตรงนี้นะครับเราก็ว่าหลุมใครแวนด้าทิงเกอร์ มาลูกๆหิวข้าวกันเปล่า ไหวไหมลูกทำการบ้านก่อนจะได้เกรด A พรุ่งนี้เนาะ อะไรอะ การบ้านหมุนผิดทางเหรอหรือว่าวางโอเคเอาวางไว้ข้างล่างแล้วก็นั่งทำ เฮ้ยอย่าจีบกันนะเว้ยเดี๋ยวลิลิตหึงนะเว้ย คุณพ่อมานั่งกินข้าวข้างบนโอ้โห introvert โดยแท้ คิดถึงคาสซันด้าหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดเพลงให้ มา เรามาสานฝันดีกว่าวาดภาพเหมือนเติร์ก วาดภาพปรับแต่งอ่ะดูสิ วาดภาพน้องหมานี่ดีกว่า <laughs> เออเราไม่ได้เอาภาพตัวเองใส่นะ เบลล่าป่ะคนนี้ละอ่ะวาดรูปนี้แล้วกันครับ คุณป้าแกมาทำอะไรเอ่ย เขาจะมาบ้านที่แบบว่า ไม่มีคู่เหรอ <laughs> ยังไม่อยากจะหาคู่ตอนนี้มีแค่คาซันด้าในใจนะ ดาเลนบอก เห็นป่ะนี่เขาบอกว่า อยากจูบคาซันด้าจัดให้ดิ คลิปนี้เป็นคลิปของครอบครัวดรีมเมอร์เราจะจัดให้สมดังปรารถนาอุ้ยเติร์กดาเรนผู้สายได้ไหม พ่อคาซันด้าโทรมา นี่ต่อสายขึ้นมาให้แล้ว สวัสดีคาซันด้า คุณสนใจที่อยากจะมา อืมอืมในบ้านเราไหม มาเที่ยวอุ้ยคาซันด้าชวนไปเที่ยวเหรอไปดิ ทันไหม หยุดคุยก่อนลูกไปด้วยไหมอ่ะไปด้วยกันหมดนี่แหละไปคาซันด้าชวนรีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันไปเดทไปเดทอ่าไปไหนดีนะไปขับคลิปโอไหนละกันนะจ๊ะไปเลยเร็ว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 เดี๋ยวคาซันด้าหนีเดี๋ยวคาซันด้าหนีไปจะมาทันไหม จะทันหรือเปล่า จะมาทันไหมจะทันหรือเปล่า อ้าว สรุปคาซันด้าไม่อยู่เรามาสายอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่นะคาซันด้าไม่อยู่ฮะ เรามีสิทธิ์ที่จะเจอกันที่นี่หรือไม่อ่ะ ไม่อ่ะ อืม ไม่มีมือถือจะชวนใครเดทได้ไหมเนี่ยอาจจะต้องชวนคาซันด้ามาเดทนะครับผม พาดาเลนไปซื้อมือถือก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเราไม่มีมือถือ เอ่อที่ downtown น่าจะมีร้านที่ขายมือถืออยู่นะครับอุ้ยที่นี่มีตู้โทรศัพท์มาซื้อกันเลย เดี๋ยวจะให้ดาเรนซื้อโทรศัพท์นะครับแล้วก็อ้าวตัง ตังไม่มีอ่ะมันห้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ Oh my god ไม่มีตังซื้อ <laughs> เดี๋ยวนะหาเงิน เดี๋ยวหาเงินให้ให้หน่อยแล้วกัน เอ่อ เอ่อ มาร้องเพลงแรปหารายได้ทุกคนมาช่วยดาเรนหน่อย ดาเรนไม่มีไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ ใครก็ได้เอาเงิน นั้นมาหยอดกระปุก เฮ้ยเปิดหม้อไม่มี มาไม่มีใครหยอดเลยเหรอ โยโยวันนี้นะผมมาแรปมาแรปเหมือนกับน้องอีทจำได้หรือเปล่าน้องอีทที่เราแรปแล้วก็ได้เงินมานะเออหยอดเลยโอ้ยพี่สาวคนนี้หยอดแล้วมาครับมารวมเม็ดเงินมาให้ดาเรนนั้นซื้อมือถือหน่อยนะ ถ้าถ้าเกิดมีเงินซื้อมือถือ แล้วก็จะมีมือถือโทรหาคาซันด้าให้มาเดทที่นี่ได้แต่เราก็ไม่มีเงินจ่ายค่าข้าวอยู่ดีนะ เวรกรรม สวัสดีครับมีใครหยอดบ้างเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล คนตั้งเยอะตั้งแยะในร้านไม่มีใครหยอดเลยเหรอดาเรนยังร้องไม่พอสักเท่าไหร่ฉันพยายามฉันพยายามมานานเอาเฮ้ย ไม่มีใครหยอดเลยอุ้ยคุณลุงหยอดแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับป้าเดินผ่านปะ คนสวยมาหยอดหน่อยเฮ้ยพี่แวมไพร์ท่านเขาปะเนี่ยมามาหยอดหน่อย มาหยอดให้หน่อยนะครับมือเรายังไม่ย่อท้อครับเนี่ยในนี้คนต้องเยอะอุ้ยมาหยอดอีกแล้วอืมขอบคุณครับคนสวย มา มารวมตังกันให้ครบ ห้าเก้าเก้านะฮะ ใครที่ยังไม่ได้หยอดมาหยอดให้เราหน่อยนะ มาหยอดให้หน่อยนะครับอุ้ยโอ้ยสุดท้าย มีคนหยอดให้พอดีฮะ อุ้ยได้เท่าไหร่ดาเรน ได้เท่าไหร่สองร้อยมีตังค์โอ้โห ขาดอีกร้อยหนึ่งอะ <laughs> ขาดอีกร้อยหนึ่งขอเงินได้ไหม เอ่อมาต่อเลยครับต่อเนื่องขอร้องต่อเลยด้วยกันทุกคนครับขาดอีกร้อยหนึ่งอะ ใครใจบุญฝาก หยอดต่ออุ้ยเมื่อกี้เขาเพิ่งหยอดไปนะครับหยอดอีกแล้วมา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  เมื่อกี้เหมือนหยอดไปสี่คนน่าจะให้คนละห้าสิบมั้ง แต่ทำเลแปลกๆนะ กระปุกมันหันมาทางนี้ไง สวัสดีครับมาหยอดกระปุกกันดีกว่ามาเอ้ย อ้าวแวมไพร์หนีไปแล้ว โอ้ย โคตรเอาอ่ะผมว่าน่าจะพอแล้วแต่ขออีกคนนึงให้หยอดให้เราหน่อยนะ เยอะเยอะเยอะเอาวันนี้เรามาแรปอะอะ ไม่มีใครหยอดแล้วมั้งเนี่ย พอแล้วนะ น่าจะได้มาอีกร้อยหนึ่งครับ พอยังพอยัง แจ๋วเย่มีเงินซื้อโทรศัพท์แล้วขึ้นมาเลยดาเรนขึ้นมาเลยนี่ไง iPhone ห้าห้าเก้าเก้า จัดไป แล้วเงินเราก็จะเหลือ สี่สิบบาทถ้วน ชวน เราเดทแบบไม่ต้องกินข้าวไหมชวนออกเดทคาซันด้ามาเลยนะมา เยี่ยมเลยฉันจะไปเดี๋ยวนี้โอ้โหมาเลยครับมาเลยครับคาซันด้าเอาป้าแกมาอีกแล้วป้าเหมือนแกป้าเหมือนแกเหมือนป้าแกจะตามเราไปทุกแห่งทุกหนเลยนะ เรามาร้องเพลงแรปรอคาซันด้าไหม <laughs> เฮ้ยคาซันด้ามาแล้วอุ้ย คาซันด้า ทำไมคาซันด้าใส่เกงมวย นี่จุบกันแล้ว ต้อนรับคาซันด้า จัดเลยนี่เต้นรำกันหน้าร้านเลยเหรอ มาเรามาสวีทวิทวิวกันดีกว่านะครับมาดูว่าคาซันด้าอยากทำอะไรกับดาเรนบ้างก็อยากจะพูดคุยเล่นตีหมอนเต้นจังหวะช้าถูกจักจี้ เข้าไปในร้านกันไหมข้างนอกมันมืดอะ คาซันด้าไปไปในร้านกันอุ้ยทำอะไรกันแล้ววะ วิจุบกันออกเมื่อกี้อะ ทุกคน เข้าไปในร้าน เร็วๆข้างนอกมันมืด <laughs> เดินตามเข้ามาเร็วๆเออมามามาเข้ามาในร้าน เดี๋ยวค่อยมาสวีทกันนี่นี่แสงสว่างอยู่ตรงนี้ คืออยากแกล้งใช่ไหมฮะจักรจี้เหรออ่าจักรจี้มันต้องตรงไหนวะ เต้นหน่อยแล้วกันนะจังหวะช้ามาเอาดาเล่นหนีไปไหนคาซันด้าครับพอดีว่าผมไม่มีตังค์อะ <laughs> แต่คาซันด้าบ้านรวยไง วิถ้าดาถ้าดาเรนนี่ ได้แต่งกับคาซันด้าคือแบบ โอ้โห รวยอะ น้องเต๋อคือแบบ ได้แม่เลี้ยงรวยบอกเลยนะครับ โคตรแจ่มมาเดี๋ยวให้เขาสวีทวิดวิวกันหน่อยแล้วกันให้ให้เดทนี้เป็นเดทที่ดีหน่อยแล้วกันเอ้าทำอะไรอ่ะอ๋อยังจุ๊บไม่ได้อ้าวมันละลาบละล้วงเกินไปเหรออ่ะเดี๋ยวขอโทษนะ มาคุยกันปกติก่อนแล้วกัน คุยกันก่อน <laughs> ก่อนที่เดทเราจะแย่กว่านี้ตอนนี้สองคนเป็นเอ้ยมีหัวใจแดงกันแล้วนะ ทำไมจุ๊บกันไม่ได้วะ อยากจักรจี้อ่าเล่นตีหมอนอ๋อต้องกดคำว่าเล่นนะครับถึงจะจักรจี้นี่เจอแล้วเจอแล้วมาทำตามที่คาซันด้าเขาอยากทำดีกว่าอือแล้วเราก็อยากทำเหมือนกัน แล้วเขาก็จะรีนะครับ หุยอยากมั่นเฉยคาซันด้ากอดอุ้ยมีลูกโอ้โห จริงอ๋อเดี๋ยวล็อกปณิธานไว้เผื่อได้มั่นกับดาเลนนะคาซันด้านะ แล้วใส่เกงมวย <laughs> อ่าพูดคุยปกติก่อนไหม นั่งเล่นพูดคุย คาซันด้าทำไมเข้ามาในนี้ได้อย่าบอกนะ เธอเป็นเจ้าของที่นี่อ่ะ เขาอยากคุยอะไรปะอ๋ออยากกอดมาดิ อยากกอดได้เลยถ้าอยู่บ้านนี้ได้มากกว่ากอดนะ <laughs> มาจุ๊บกันได้ยังไง เร้าโรมก็ได้หรือยังครับผมอืมอุ้ยได้แล้วนี่หลังเคาน์เตอร์เลยเว้ยหลังเคาน์เตอร์เลยเว้ยทุกคน เฮ้ยดรีมเมอร์มาที่หลังดังกว่าวะ โอ้โห ไอดอนคงใจสลายแล้วล่ะไอดอนมันชั่วฮะ มันมีชู้ เออโอ้โห อยากทำอะไรกันต่อ ถูกดาเลนจีบน้องกลับแล้วเหรอ น้องไปไหนอะ ขอรูปไลค์หน่อยก่อนกลับ อุ้ยตอนนี้เดทเริ่มวิเศษแล้วนะครับเห็นรอดไหมอืมใครมันนะคนนั้นอะเอโนชาอ้าวฉี่แตก ปุ้ย เขาอยากวูฮู้กันอะแต่ว่าต้องไปที่บ้านที่นี่มีที่วูฮู้ไหมไม่มีนะครับ น้องขึ้นไปไหนอะจะบอกนะว่าไปไปร้องคาราโอเกะอะ มีเงินอยู่สี่สิบบาทเราจะมาจีบ ทายาท ตระกูลที่ดังที่สุดในซิมซิตี้ <laughs> บ้านเขามีห้าแสนเรามีสี่สิบโอ้โหเอาอะไรไปสู้เนี่ย มาเล้าลมกันต่อไหมลูกมา มาครับเราจะได้มีเดทที่ดีเราจะได้รักกันอย่างยาวนาน น้องเขาร้องเพลงอยู่อะ คาซาด้าจ๋า อยากร้องด้วยนะแต่อยากจูบมากกว่า <laughs> คาซาด้า มา จัดมาใช่ไหมน้องเขาอยากเล้าลมปะ อ๋อนี่ไงเล้าลมต่อมาเล้าลมเล้าลม เฮ้ยอุ้ยหลอดเต็มนะครับหลอดเต็มนะฮะเป็นเดทที่ในฝันเลยนะครับผม มาจีบกันต่อครับเดี๋ยววูฮู้ต้องกลับไปวูฮู้ที่บ้านนะที่นี่ไม่มีที่วูฮู้ปะอุ้ยมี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  นี่นี่นี่ตู้นี้ตู้นี้อืมนึกว่าไม่มีซะแล้วจัดกันเลยปะ จัดกันเลยละกัน มาครับ มาฮะ มาฮะ ถ่ายรูปกันก่อนไหมหรือจัดกันก่อน วูฮู้เลยแล้วกันครับจะมีคนมาเชียร์ไหมนะ ไม่มีไม่มีไม่มีใครรู้ตอนนี้เขาวูฮู้อยู่ในตู้ถ่ายรูปนะครับเรียบร้อยฮะ จิกกระดือยโอ้โห คาซันด้าก็ทองคำขาวเหมือนกันเราก็ทองคำขาวเดทนี้มันเป็นเดทที่ดีจังเลยนะฮะ สาธารณะด้วยมาเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปกันปกติมันดีกว่า นาเลนเองมาที่หลังดังกว่าจริงๆว่ะทุกคน มันทำไมถึง คาซันด้าเขาไม่ได้ดูความร่ำรวยไงเขารักจริงใช่ปะคาซันด้าคนที่รักเธอน่ะมีแค่ดาเรนเท่านั้นไอดอนมันไม่ได้รักเธอจริงหรอก นะ นี่ถ่ายรูปนะครับน่ารักมากโอ้โห เดี๋ยวไปร้องเพลงคู่กับคาสซันด้าดีกว่าครับทุกคนมา โอ้มาเดทกันแบบ โคตรน่ารักอ่ะลุยกันต่อเลยแล้วกันนะตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้ร้องเพลงคู่กันแล้วนะครับผมนี่พ่อเราด้านคู่กันกางเกงมวยไทยวะโคตรเท่อะ นี่ เป็นคู่ที่น่ารักนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามอไทเมอร์จะโอเคกับดาเรนหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีตังครับ เนาะ ตอนนี้เขาก็สวีทกันนะครับเวลากำลังจะหมดแล้วโอเค มันจะเป็นเดทที่ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นเดทในฝันยังไงกันล่ะแล้วใครมาเอามาขัดขวางเนี่ย มาขัดขวางทำไมเนี่ยอ้าวเราออกมาไม่ได้ติดเอ้าสองคนเขาจะสวีทกันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เดทจบแล้วนะครับมาคาสดาบอกว่าเฮ้ยนั่นเป็นเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ใช้กับใครๆเลยนะฉันอยากเอ่ออยากให้คุณโทรมาหาฉันอีกได้โปรดเถอะนะได้โปรดเถอะได้โปรดโทรหาฉันฉันอยากจะเล่าเรื่องคุณให้เพื่อนๆจะแย่แล้วฉันจะรอนะอืมนี่คือคาสดาบอกเรานะครับ แต่ว่าจำลองตะเพิดก่อนมันขวางเราเราเดินออกจากตรงนี้ไม่ได้เนี่ย น่ายังเออมา เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านกันเลยแล้วกันครับเย้คาซันด้าไว้เจอกันที่บ้านเด้อมาดาเรนมาทำงานที่เรารักต่อละกันนะจ๊ะจะได้มีเงินไปสู่ขอคาซันด้าใครโทรมาวะเนี่ย ไม่ว่างรับ คาซันด้าถ้าเกิดไม่เห็นคงงงอะทำไมเธอวาดรูปแม่ฉัน <laughs> ใช่ไหมน่าจะเบลล่าไม่ว่างจ้า จะได้มีเงิน เอ่อคาซันด้าโทรมาเอ่อ คุยกันอีกรอบไหม ขออยู่ที่นี่นะอ๋อคาซันด้าอ้อนวอนให้ไปออกเดทเธอเดี๋ยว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 เราชวนมาที่บ้านเลย ขอโทษนะที่ต้องปฏิเสธมาขอวาดรูปก่อน ขอให้มีเงินติดตัวสักหน่อยนะมันจะได้สมฐานะ <laughs> ไม่รู้จะติดตัวเยอะหรือเปล่าเสร็จแล้วปะขายได้เจ็ดสิบสี่บาทอย่างน้อยก็ได้ตังค์แล้วเว้ย มาเฮ้ยแต่ว่าเรามีโทรศัพท์แล้วนี่หว่า โทรหาเลยนะครับ เอ่อโทรหาซิมนะฮะ มาครับผมคาซันด้าสุดที่รักของดาเรนเชิญมาเลย เพื่อนไม่ต้องเอามาน่าจะพาไอดอนมาหรือไม่ก็พามอไทเมอร์มาไม่รู้จะมาทำไมคาซันด้ามายังจะอืมมาแล้วคาซันด้ายังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ <laughs> มา เดินมาแบบนี้ อืมไม่ต้องพูดเยอะทุกคน เชิญ เชิญครับ เชิญครับ <laughs> เดินคนละ เออเชิญโอ้โหมาก่อนเลยนะคาซันด้าถึงเตียงก่อนเลยนะ กอดกันก่อนไหมเอ้าคาซันด้าไปไหน คาซันด้าไปไหน มานี่มานี่มานี่กอดก่อนมาเร็วเร็วเร็วอืม ลูกอยู่ข้างนอกใช่ไหม ลูกอาบน้ำอยู่นะครับโอเค เราลมกัน ลุยกันเลยกันลุยในชุดมวยนี่แหละ Yeah เรียบร้อย
Yeah. <chuckles>
<laughs> และทั้งสองคนก็ได้รักกัน ลงเอยเฉียบนี่เออสมหวังก็สมหวังกัน มันเที่ยงคืนแล้วอะน้องเติร์กโทรหาลิลิธให้มาหาได้ไหมเห็นคุณพ่อเขาสวีทกันนะมันดึกแล้วอะเอ่อลิลิธมาไหมหนีออกจากบ้าน <laughs> มาไหมจ๊ะเพื่อนหรอไม่ต้องเอามามาหรอตีหนึ่งเธอยังมาเหรอเพราะว่าน้องเขาอยากจะเล้าโลมนะครับเดี๋ยวเราจัดให้ลูกหน่อยแล้วกันจัดให้พ่อแล้วต้องจัดให้ลูกลูกอยากเข้าเรียนเอกชนแล้วก็อยากเข้ามหาลัยนะครับอ๋อจริงเปล่าเข้ามหาลัยนี่ได้หมื่นปณิธานเลยนะเดี๋ยวรอก่อนลิลิตลิลิตมาแล้วว่าไงลิลิตเราขอกินดอกไม้ก่อนนะหิว <laughs> ไม่คุยกันก่อนนะทักทายแบบใดกันมาเนี่ยมาอืมรอให้พี่สั่งก่อนดิน้องเอากลับแล้วหรออดเลยมันดึกแล้วไง <laughs> ได้มาเจอนิดหน่อยก็พอเป็นความเออภาคภูมิใจในวันนี้อะไรเราจะพูดอะไรไปเนี่ยนะต้องรอตอนเช้าแต่พรุ่งนี้เช้าต้องไปเรียนนะดิลูกนะเช้าแล้วเรียบร้อยครับทั้งสองคนยังนอนกอดกันกลมเกลียวกลมกลืนอยู่เลยตื่นได้แล้วมั้งนี่คาสซันด้าผมรักเธอนะฮะผมรักคุณที่สุดเลยนะครับจีบก่อนอย่าเถียงกันเถียงอะไรกันวะเนี่ยอย่าเถียงกันนี่ <laughs> น่ารักว่ะชวนให้มาอยู่ด้วยโอ้โหถ้าเราชวนคาสซันด้ามาอยู่ด้วยจะมีตังเข้าบ้านกี่บาทวะอยากรู้ทุกคนลองไหมลองไหมลองไหมลองปะลองปะอ่ะถ้าคาสซันด้ามาคาสซันด้าคุณอยากจะมาอยู่บ้านเราไหมมานะอุ๊ยได้มาห้าหมื่นครับแสดงว่าหิวเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้อุ้ยคาเรนเอ้ยดาเรนรวยแล้วว้าวหิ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 วเดี๋ยวทำข้าวให้กินนะน้องแป๊บนึงนะโอ้เราพาเขามาลำบากปะเนี่ยดาเรนเฮ้อมาทานอาหารเดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน <laughs> ผมว่าคาซันด้าน่าจะทำข้าวเป็นดีเออพอได้อยู่นะครับกินข้าวมาคุณจะอยากมากัดก้อนเกลือกินกับบ้านเราไหมฮะกับกระผมไหมครับเออหวังว่าคุณอยากจะมาลำบากกับเรานี่มีเงินจ่ายค่าไฟแล้วโว้ยมาครับผมจ่ายค่าไฟแบบดาเรนไม่เสียเงินด้วยหนึ่งร้อยหกสิบบาทจิ๊บจิ๊บนะครับได้ส่วนแบ่งมา ห้าหมื่นนะสำหรับคาซันด้านะครับที่ย้ายมาอยู่กับดาเรนนะครับเดี๋ยวขอดูชุดหน่อยนะนี่ใส่ชุดไทยดีกว่าใส่ชุดไทยปึ๊บนี่ <laughs> อยู่ดีคาซันด้าก็เป็นสาวไทยนะครับ นางสาวไทย ในเมื่อคาซันด้านั้นได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับผม ให้ดาเรนนั้น มาวาดภาพคาซันด้าดีกว่า เมื่อวานเราวาดภาพเบลล่าใช่ไหมวันนี้มาวาดภาพลูกเบลล่ากันมาครับ นี่คือเธอคือแสงแดดยามยามเช้า เธอคือกาแฟในยามบ่ายมา ฉันจะวาดรูปเธอให้สวยงามที่สุด และฉันก็จะยืนหยัดเป็นศิลปินไส้แห้งต่อไป แต่ตอนนี้ไม่แห้งแล้วรวยแล้วนะครับ ได้เมียรวยดาเรนแม่งโชคดีจัดนะ รอดูรูปวาดรูปวาดนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ้าววันนี้คาซาน่าลาหยุดเหรอเหมือนไม่ได้ไปทำงานวันนี้นะครับ เธอเดี๋ยวเราจะดูแลผัวเธอเองบอกงี้นะครับคาซาน่าบอกเฮ้ยไม่น่าเลย มีขุมทรัพย์ไหมที่นี่ขอขุดขุมทรัพย์หน่อย <laughs> คาซาน่าบอกเอ้ยไหนๆก็มาแล้ว ขอได้ไหมขอสมบัติที่เธอได้เก็บซ่อนไว้ในนี้มีไหมไม่มีหรอกสวยมากนะครับคาซาน่ามายืนเต้นอยู่ข้างๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับดาเรนนะฮะอุ้ยขายได้เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยขายได้ร้อยหนึ่งเลยนะคาซาน่าผมขออนุญาตขายภาพคุณนะครับจะได้เอาเงินมากินนมจริงๆไม่ต้องขายแล้วก็ได้นะ <laughs> รวยแล้ว <laughs> เออและคือความทรงจำของคาซันด้าก็จะโผล่ขึ้นมานะครับว่าได้วูฮู้กับดาเรนนะครับนี่วูฮู้ครั้งแรกแล้วก็มีเดทที่ดีนะครับนี่เดทในฝันนะเออแต่เราไม่ทันให้คาซันด้าเดินเอาดอกไม้เอ้าเอาเอามาเหรอ <laughs> เอามาเอามาแต่ไม่ได้ให้ของนะครับให้ช่อดอกไม้มาครับน้องคาซันด้าน่าจะให้มานะครับเพราะว่าเราทำเดทในฝันให้นางนะครับเดี๋ยวมาอ่านข้อความกันทุกคนมันมีจดหมายด้วยดาเรนมาอ่านหน่อยนี่เขาบอกว่าดาเรนที่รักฉันไม่เคยเห็นซิมคู่ไหนจะมีเวลาอันแสนสุขเหมือนคู่ของเราความทรงจำแต่ละวินาทีหอมหวานกว่าดอกไม้เหล่านี้มากมายนักคราซันด้ารักคุณนะนี่อันนี้ตัวเติมเองนะรักคุณนะสวีทวีดวิวกันเกินไปแล้วมีดอกมงดอกไม้มาให้กันซะด้วยเฮ้ยไปรักกันไปตรงนู้นไปไปรักกันตรงนู้นไปเฮ้ยจริงๆเลยเรื่องราวของครอบครัวดรีมเมอร์ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเราเปลี่ยนเส้นเรื่องมั่วตัวหมดเลยนะดาเรนก็ได้สมหวังกับคราซันด้า <laughs> แบบงงๆน้องเติร์กนะก็ได้แม่ใหม่นะครับผมก็เราสามารถ reset ได้ทุกเมื่อไงเราก็สามารถเปลี่ยนเส้นเรื่องได้นะครับก็ <laughs> น่ารักดีนะพอคาซันด้าเข้ามาอยู่แล้วอะจากดาเรนเป็นศิลปินไส้แห้งก็เลยตอนนี้รวยขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยได้เงินจากคาซันด้าที่ได้ส่วนแบ่งมาจากมอไทเมอร์ให้มา ห้าหมื่น ด้วยกันนะก็ถือว่าอยู่ได้อยู่สบายอะนะครับอืมก็ช่วยกันทำงาน เลี้ยงดูลูกกันไปนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นครอบครัวไหนอีกถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง BeaMZilver จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ